อยู่วะ อยู่ตัวน่ะ ผมเป็นปลาดิ้นบ่ ปลาดิ้นตัวน่ะ
หนักหนัก ตักเลยไม่ใช่ว่าถูกนี่
โอ้บ่แม่นบ่แม่นปลาดิ้นแล้ว มาแล้วครับ มาสวยครับ
มาแล้วครับ ดึงเบ็ดกดคือลึงเลยครับ เอายกให้พี่น้องว่าแม่พันธุ์สูมันเหมือน อ่าความสูก็เตรียมเครื่องผัดฉ่าอยู่ครับ ผมมีแต่เครื่องหอมๆครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องผักสลัดก็เป็นโต๊ะเลยครับ ของแซ่บที่นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้องสุผู้สุคนเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปจากช่องสามสอครับ ครับมื้อนี้สามสอกับพากันมาตกปลาแล้วครับอยู่ที่คลองบ้านแพะครับมื้อนี้ โอ้มื้อนี้กันน้ำกำลังดีเลยครับ มื้อนี้ก็มานำกันสามคนครับมีน้องเดียวครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็มีพานวสุครับพี่น้อง จุดที่ผมลงนี่ก็ปลาขึ้นหลายอยู่ครับพี่น้องครับปลาบ่อนเต็มอยู่ครับเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนำกันครับพี่น้องมื้อนี้เฮาจะมีผลงานบ่ครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมไปนำกันเลยครับ
อยู่วะ อยู่ตัวน่ะ อยู่อยู่ เห็นบ่ ไปยัง
มาแล้วครับมาแล้วครับปลาสอยครับกระช่างในลงน้ำแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง ปลาสอยครับปลาหมานปลาหมานมันหมานครับตัวแรกครับ โอ้ ว้าวว้าวว้าว คลองบ้านแพะหมายแตกแล้วครับ มาแล้วครับ ปลาสอยครับตัวแรกครับมื้อนี้มันหมานครับ ปลาสอยอีกแล้ว ใส่นี่บ่พี่น้อง ครับพี่น้อง ปลาสอยอีกแล้วครับ มันมันครับ
ย้อน
ปลาสอยตัวที่สองครับผม มันมันครับพี่น้อง อยู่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  ปลาใส่บ่ ปลาใส่ก็ดีเพื่อนเราเสียบ
มาแล้วครับ มาสวยครับพี่น้อง
ปลาซอย เฮ้ยปลาตะเพียนตัวนั้น
มาแล้วค่ะปลาตะเพียนหน่อยค่ะปลาตะเพียน เห็นโตปลาตะเพียนแล้วค่ะ
เดี๋ยว เอากระเป๋าให้นะ เอา ผมเป็นปลานิ่นบ่ ปลานิ่นตัวนี้
หนัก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 เลย
ปลานิ่นตัวนี้
หนักหนัก ตักเลยไม่ใช่วัตถุนี่นี่
ปลานิ่น โอ้บ่แม่นบ่แม่นปลานิ่นแล้ว
นี่ศพนี่ศพ
อีศพไป ไปละ ไปไปละมา
โอ้ปะนี่ไงปะนี่ไง
ไปยังไง เขาบอกแล้วว่าตีใกล้ๆ
อีศพอีศพอีศพ
อีศพอีศพ
อีศพอีศพ ศพไงเลยอุ้ยปลากดปลากดปลาคอมึง
โอ้ บ่แม่นปลาคอ
แมง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดดีๆโอ้ย
ปลาคอ
ตัดตัดตัด ปิดคิวนะฮะ
ผิดคิวแล้วผิดคิวมาแล้ว
นี่เรานั่น
โอ้พี่น้อง
นี่นี่ โอเคครับโอ้โห
โอ้
ผิดคิวครับมันนี่ผิดคิวพี่น้องโอ้โห ครับพี่น้อง มาเลยครับโอ้ยดึงขึ้นเบ็ดกดพี่น้อง มาแล้วครับ โอ้โหมาพี่พี่น้องผมยันมันโดดครับมาพี่มาพี่ โอ้ยมีแปะสะครับมือนี่มีแปะสะพี่น้อง ว้าว โอ้ยหัวตะพ่อนี่แหละครับ
มันหมูเนาะ
เอาละครับหัวตะพ่อนี่ครับพี่น้อง โอ้โหสำแขนเลยพี่น้อง
ว้าตัวใหญ่
ใส่โล่ป่ะพี่น้อง โล่กลัวเนาะ
ไทโล
โล่กลัวเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้โลโลกว่าโลกว่า
โทษโทษพี่น้อง มาแล้วครับโอ้ ดึงเบ็ดกดลึงเลยครับเอายกแต่พี่น้องว่างั้นพันหัวสูมันเหมือน โอ้โห หัวตะพ่อนี่แหละปะคอลงโอ้โหมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ
ปลาเขาเราเท
ปลาเขาปลาเขาเราเทจับของเขาดีๆนะ
เอา เบ็ดน้ำเนาะ เอาเบ็ดน้ำกูเบ็ดน้ำตัวนั้น นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ผิดคิ้วครับพี่น้องปลาคอ นี่แหละครับปลาคอข้องแพะครับมันจะได้ครับมื้อนี้โอ้โหแน่นอนครับพี่น้องใส่ประมาณโลกว่าเลยครับประมาณสองโลเหมือนที่พี่น้องตัวใหญ่ปานนี้มันหมานครับโอ้โห
อ้วนยังคักเลย
อ้วนตุ๊บเลยครับ
อุ้ยเกือบสองพุ่นเนาะ
อ่า
ต้องให้พันสอเบิ่งนี่เด้อ
อืม แต่ช่างอยู่ป่ะล่ะ
อยู่
อยู่บ่ล่ะคนนี้มาสู้
อยู่อยู่อยู่แต่ว่าเจ้าต้องมัดดีๆมัดมัดหมองมันมันก็นั่น
โอเคโอเค
ตัว
นี่ครับพี่น้องปลาคอครับผมมันหมานครับอู้มือนี้แล้วแรงแท้ครับมือนี้มันหมานครับมีตัวบ่น้อยคือนิ่งแท้โอ้มีอยู่ปลาสอยหน่อยพี่น้องไม่ละครับเป็นปลาสอยครับพี่น้องปลาสอยใส่หน่อยครับมันมันครับพี่น้องมันมันครับมือนี้อืมกินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาแล้ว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 เอาแท้ดู
เอาเถอะ
เอาแล้วแล้วอยู่แล้วนะย่างขึ้นย่างลงอยู่นี่เอาเอาเอา
โอ้ย
เอาต่อได้ไหมปลาอยู่เลยนะ
อ่า โอ้ย
เงินเราพี่น้อง
โอ้ยเต็มดาก
ให้มันสไลด์ลง
อยู่ปะล่ะ
อยู่เห็นคนมืนบ่ครับพี่น้องเอา
โอ้ยบ่คุ้มเลยเนาะ
อย่ามันแถลงลงน้ำ
โอ้บ่คุ้มค่าเจ็บตัวเลยพี่น้องโอ้ยเล่นสไลเดอร์เว้ย
เอาก็ถึงนี่
ยังวะ
ปลาน้อยครับปลาขาวน้อยครับเดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้ครับน้อยแห้งครับนี่ครับพี่น้องโอ้ตัวน้อยแห้งครับเดี๋ยวปล่อยเลยครับตัวนี้มันน้อยแห้งครับอืมหาผมลงครับนี่ครับพี่น้องโอ้ยแล้วจะตายโอ้ยรุดมือพี่น้องโอ้ยตายตายตายอย่าดิ้นมาเลยมาแล้วครับ อยู่แล้วอยู่แล้วเอาเลยน้องเอ้ย อยู่หรือยังวะ
บ่
อยู่อยู่ตัวนั้น
ปาด
มัดมือพี่น้องมัดมือ
ว่ามันสิบ่ได้
เด้เด้ได้ตัวแล้วเด้โอ้มาซอย
นี่
เอ
เอ๊ะปลาสอยพี่น้อง
้
มาแม่นสิบ่ได้น้ำมูล่ะจ้า เบิดมือเบิดเว้น มาแม่นไม้สิบ่แตกพี่น้องปลาสอยมาเด้อขวัญเอ้ย
เกือบมันบ่ได้เห็นตัวปลาหมูครับ
เกิดมันบ่ได้เห็นโตปลาคว้างบ้านแพะน้ำมูค่ะ มาปวดค่ะ ยัดหัวซักลง
เอา
เห็นอยู่เด้
อ่ะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว ถ้าจะได้เก็บเบ็ดกันแล้วครับบัดนี้ เป็นปลาเงียบๆแล้วครับพี่น้อง แล้วก็มีนานาเพิ่นมาลงคายอยู่ฝั่งพูนครับฝั่งสะพานครับ ก็เดี๋ยว ทีมงานก็ได้เก็บเบ็ดกลับบ้านกันแล้วครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับเก็บเบ็ดแล้วก็มาสรุปผลงานกันครับพี่น้อง อ่ะครับพี่น้อง มาสรุปผลงานกันเลยครับบัดนี้ครับเดี๋ยวสิเมื่อบ้านกันแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ผลงาน คลองแพะครับ นี่แหละครับประมาณสามชั่วโมงกว่าครับเกือบสี่โมงพี่น้องเกือบสี่ชั่วโมงครับ
ครับบ่ได้
ครับมื้อนี้ก็มีปลาคอครับพี่น้อง
ปิดคิว
ปลาคอผิดชิวมาตัวนึงที่เหลือก็เป็นพวกปลาสอยปลา ตะเพียนหน่อยครับนี่ครับปลาคออู้ใหญ่ก็แขนครับประมาณไส้ดันสองโลอยู่พี่น้อง โลกว่าครับ
ครับมันมัน
ครับนี่ครับมันๆครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงก็เปลี่ยนมากินต้มปลาคอใหญ่กันครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องสภาพไม้เดี๋ยวจุดที่ตรงนี้เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ ในช่องคอมเมนต์นะครับ มาครับพี่น้องฮอดบ้านแล้วครับมานี้เดี๋ยวมัน เฮ็ดปลาก่อนครับเดี๋ยวคั่วปลาครับมื้อนี้ที่เฮ็ดต้มปลาคอกับผัดฉ่า ปลาคอครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ มีวัตถุดิบหลักครับมื้อนี้เป็น เนื้อปลาคอครับสดๆครับ อ่าตอนมาสู่ก็เตรียมเครื่องผัดฉ่าอยู่ครับ มื้อนี้มีมีสองเมนูครับพี่น้องมี ผัดฉ่าปลาคอแล้วก็เป็นต้มปลาคอครับ หม้อก็เตรียมไว้ก็เดือดแล้วครับพี่น้อง ต้มเครื่องหอมๆครับ นี่ครับพี่น้องแป้งทอดกรอบครับ สมรสดีลงจักหน่อยครับเดี๋ยวจะคลุกกับเนื้อปลาคอครับมัน ที่ที่ผัดฉาครับพี่น้อง นี่ก็ผักผัดฉาครับ นี่ พวกกระชายพวกผักหอมต้นหอมผักชีพวกพริกพวกนี้นะครับพริกไทยครับ อยากกินที่เราจะเฮ็ดผัดฉาก็เรียกเอาเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเลย นั่นแหละชิ้นบางๆมาก บางๆมาก
นี่ครับพี่น้องคลุกแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปทอดต่อครับ เดี๋ยวเราไปเทศต้มปลากันครับพี่น้องมื้อนี้ช่วงนี้ ผมใส่เตาถ่านครับพี่น้องเตาแก๊สถือขโมยขึ้นบ้านครับตั้งแต่ปีที่แล้วครับยังทันได้ซื้อใหม่ครับพี่น้องดังไฟถ่านเอาครับช่วงนี้
เอ้ย
โอ้เดือดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ผักเลยครับวันนี้
เปลี่ยนวัดเปลี่ยนวัดจังไหม
หัวบ่
เออเปลี่ยนหัวมัน
บ่หัวนะพี่น้องหัวสุกไปหัวสุกแล้วก็แล้วครับ
เอาหัวสุกให้สุกก่อนหัว
หนาเนาะ
หัวหนา
หนาครับพี่น้อง อู้มันเปื่อยแล้วตัวนั้น
มันเปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วพี่น้อง
ใส่ผักก่อน
ใส่ใส่ผักก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะเปื่อยครับอู้มันครับครับพี่น้องมันเงียบๆเลย คุณครับน้ำมันขึ้นเลยครับ
เออ อ่ะปิดฝา
มาพักยุบครับบัดนี้
ผักยุบค่อยไปปรุง
ทอดกรอบๆครับพี่น้อง
โอ้ย
ผัดกันเลยครับกระทะสู้ชีวิตมากๆครับ บวกแถมถ้วยหน่อยครับ
นะรอเดียว
น้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรสครับผงนัว ครับผงปรุงรสครับ รสดีครับ น้ำปลาครับผม ตามเจาะจักหน่อยครับ โคเล่ครับผม
คนทุกอย่างให้เข้ากัน ปลาใส่ด้วยครับเออ ใส่ คลุกเข้าน้ำ น้ำมันเข้ากัน
ผักใส่เลยครับผม เติมความเผ็ดร้อนจังหน่อยครับกะเพรา เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องผักสลบก็เป็นโต๊ะเลยครับ ผัดฉาปลาคอครับ แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ โอเคครับต้มปลาคอพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องของแซ่บอยู่นี่ครับของแซ่บอยู่นี่ครับ
เอา
ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมานี่ตั้งข้าวเขากันเรียบร้อยแล้วครับก็มี ผัดฉ่าปลาคอครับมื้อนี้แล้วก็มีต้มปลาคอครับ มีน้ำพริกครับ อ่ะครับพี่น้อง กินข้าวร่วมกันครับเด้อครับบัดนี้แซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้
มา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 
มาครับพี่น้องกินข้าวแลงกันครับ
มาเลยค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อมาเด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานสามสอหาอยากหากินเนี่ยได้มีกำลังใจคลิปต่อไปในเด้อครับสวัสดีครับ
ครับครับ เอาเดี๋ยวตัก มาจงไว้พอเด้อ เอา